ดีนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องสายบุญ Channel นะคะทุกคน ใครเอาอะไรมาทุกคน หู ใช่มาส่งเราไหมทุกคน อ๋อ
เอาขึ้นทั้งเลยป่ะครับ ครับผมขึ้นมา
บ่ได้ไหนวะ
เพิ่นว่าบ้านสายบุญเป็นจังได
ก็เป็นอันนี้นะบ้านสายบุญนี่นะสมุนยางเด้อเลย ก็ในนี้นะ
บ่เป็นจังไดเพิ่นคือเอิ้นว่าจังซี่
โอ้
มีคนโทรหาอยู่บ่ มีคนโทรหาอยู่บ่ว่าให้มาส่งของ
จักแล้ว
บ่จ้ะ สงสัยเขาโทรไปอีกคนนึง โทรไปหาลาวนะ อันจะลาวมีอยู่เฮิน สายบุญนะ ลาวมีอยู่เฮิน
แล้วไปอยู่ไส
ลาวไปเอาอันสมุนไพรอยู่กาญจนบุรีจ้ะ
แต่มามื้อแลงพุ้น
คือว่าขายสมุนไพรแม่นบ่
ครับ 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 ครับ
โอ้โห ทุกคน
สมุนไพรนี่ของประเทศ
ไปบุญบ้านเนี่ยพวกข้าว ไปหาพวก
โอ้ โต๊ะกินข้าวนะทุกคน
เขา วัดเขาดี เลย ไปเลย แต่ผมดูเจ้านายนะ
ลักอาย ลักอายคนนั่ง
นั่งบ่ได้
เพิ่นสั่งมาให้ จักไผสั่งมา แล้วไผสั่ง เพิ่นบอกว่าให้มาส่งบ้านสายบุญ เพิ่นก็โอนเงินโอนหยังให้ก็บ่ฮู้จักคือกัน เพิ่นบอกส่งก็มาตาม
เอ้า เอาคือซักเป็ดเด้
สิแม่น FC มาจากต่างประเทศบ่จัก
ได้เสียเงินเสียเพิ่มบ่นี่
บ่แล้ว บ่ได้เสีย เพิ่นจ่ายให้แล้ว
ขอบคุณหลายๆ จ้า
แม่น มีคนจ่ายแล้ว
ครับ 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 เอาขอบคุณหลายๆ ที่มาส่ง
เดี๋ยวเอาขึ้นไปแล้วสิถ่ายรูปส่งให้เพิ่น
คือถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปก็ดีคือกันนะ
ถ่ายก่อน เราจังส่งไปแล้วอีก เดี๋ยวขึ้นตั้งถ่ายอีกเลย
ผู้ใดสิมายืนจับมาแม่
แม่
กุหลาบ กุหลาบไป
โอ้ นะคะทุกคน อุ้ย นะคะ โต๊ะคือหรูหรามาก ยังไม่รู้เลยนะทุกคนว่าแบบ อะไรของใคร
ส่งมา
น่าจะเป็น FC นะคะ โอ้โห โต๊ะกินข้าว
เพื่อนน้ำหอม เพื่อนหอมเพื่อนมีแล้ว กำลังสร้างบ้านสร้างเมืองอยู่นี่แล้ว
ยืนได้ปะ
ลมบ่ไหน ลมบ่
นะ ลมอยู่ครับ ลมอยู่
นี่นะคะทุกคน โอ้โห นะคะ เซอร์ไพรส์มากเลยนะคะ ทุกคน ยังไม่รู้ ไม่ชี้อะไรเลยนะคะ แบบพอจะมาก็มา เมื่อกี้นี่เดินไปรับของอะ แล้วก็แบบลุงเขาถามว่าบ้านสายบุญอยู่ไหน
เออ เฮ็ดเฮือนผู้ดีพักบ้านเพิ่นเนาะ กระดกกระดก
ขึ้นไปเลย ไป ขึ้นไปกับเรา ไปเราหามซอย เราเอาตัวนี้ขึ้น ครับ ครับ เดี๋ยวไอ้เพิ่นขึ้นไป เอ้ย เหยียบนี่ขึ้น เหยียบไป
นะคะทุกคนโอ้โหทุกคนตื่นเต้นมาก
บีบไปเลยไปเลย
โอ้ราคาสูงอยู่ครับเดี๋ยวนี้
เอาเมาออกเนี่ยเมาออกเนี่ยเมา เออซื้อไหม
เยี่ยมเมาเยี่ยมเมา
ช่วยเหลือแต่คนเขาเอื้อใส่บุญ
ตา
ครับครับ ช่วยเหลือนี่ก็เอื้อใส่บุญ
ลูกย้ายลูกตา
ครับครับครับลูกผมนะ
ได้ลูกเป็นเรื่อง
ไอ้แล้วดูดิดูสาวมันเลยดิ
โอ้เพิ่นก็เลยเอิ้นว่าสายบุญ
ช่วยเหลือแต่คน เขาเอื้อใส่บุญ
อันเอฟที่เฮ็ดให้บ่นี่นึกว่า
FC ในเงินผู้เจ้าเนี่ย
เออ
เงินผู้เจ้าในเงิน FC เนี่ย
กำลังเฮ็ดเรื่อยๆจักหน่อยก็บ่มันเฮ็ดหลังเนาะ
ครับ เอาว่า
จ้ะ
อันนี้ชูดไม่ดีเลยวะ
เนาะขึ้นไปท้ายให้แล้วนี่
เอาขึ้นไปที่เราขึ้นไปดิ
บ่ว่าเจ้าขึ้นไปลูก
เจ้ายังส่งคาดมาเอาขึ้นเสียแต่ผู้ชายส่งคาดกีฬาไปด้วยผู้หญิง เจ้าขึ้นไปเพื่อผู้ชาย ขันใดก็ยังมีแล้วกับอะไรห้องน้ำ
เออ
เรื่องสร้างเรื่องศาสตร์นี้ต้องสร้าง
แม่ถ่ายรูปเลยแม่
6,000ครับ
จับละท้ายรถเดี๋ยวส่งไปเพิ่นอีก ย้ายก็ยืนรถก็ได้ เห็นอยู่บ่ท้ายทั้งขวางเด้อเพิ่นบ่เห็นทั้งตัว
แล้วแม่ใส่บุญคือผมยุ่งแล้ว ยุ่งผม
โอเคครับ
โอ้โหนะคะทุกคน ว้าวราคาเลข6บุกบุกบุก
ราคาเลข6,000
ไปรักอายฮอตกิน
ถ้าไงเขากิน
นี่นะคะสะอิงสองสาวล็อกตัว <laughs> ฮักอยู่ฮักอยู่ แต่ทุกคนแต่พอดีมากเลยนะ แบบพอดีเอาไว้นั่งตรงนี้ก็เป็นโต๊ะกินข้าวเนาะตรงนี้ก็จะเป็น อันนี้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ทุกคนโอ้โหอันนี้นี่ยังไม่รู้อะไรนะทุกคนยังไม่รู้เลยนะ ยังไม่รู้ว่าโต๊ะจะมาส่ง อันนี้จริงไม่รู้ด้วยซ้ำว่าของใคร
พี่เด้อนี่ พี่เด้อนี่คือเงินผม
โอ้โหทุกคน
100
นี่ออกไปรับของอะทุกคนแล้วนิวก็ได้ยินไอ้คุณลุงไอ้ที่มาส่งโต๊ะถามคุณยายหน้าบ้านว่า อันบ้านใช้บุญอยู่ไสครับแล้วยายก็บอกว่าอยู่ตรงนี้
เขามีแล้วบอก
กินเว้ย
มันเนอพี่ไม่ได้ประจุ
มีเนาะไม่ความเป็นนั่นนี่เนี่ยพอดี
ว่า
ยี่ปัญญาแต่มันละหาคืน
มาแล้วว่าอีจ๋ามาเนี่ย ไอ้จ๋ามาเลยมาเลย จ๋ามาเถอะ
มัดผมจบดีแล้วก็มาขอบคุณ FC หน่อยสิ
อ่า
มัดผมจะดีก่อน
ใช่ใช่ใช่
ยอมไปแล้วก็ไปแล้วมันจะให้แม่ใส่บุญกิน
<laughs> นะคะทุกคนต้องขอขอบพระคุณ FC มากๆเลยนะคะ
ผม
คล้ายๆสายไปเลย นี่ก็เป็นโต๊ะกินข้าวแล้วก็
ไม่ซักอย่างดีเลยนี่ ซักฟองเลยนี่
เออมันจะเห็นนะมา
โอ้โห หลาย
โอ้แล้วก็ให้ไปอยู่ให้ไหนล่ะ
เออแม่งลงแล้วล่ะ
แม่ลง
ไม่ได้กินกับเขาเลย
เตะ มันเตะเด้เอาไว้นี่พอดีอยู่มั้ง
แม่งลงไม่ได้กินกับเขาเลยเว้ย
นี่นะคะทุกคน เอาว้าวมัดผมมาแล้วสวยๆงาม
เธอเป็นเธอล่ะเนี่ยมันมีเห็นล่ะ
นะแม่ขอบคุณ FC
ขอบคุณ FC
ยัง
ที่ซื้อโต๊ะมาให้ดิฉันค่ะ ดิฉันไม่รู้จะพูดอะไร
ไม่รู้นะคะ
<laughs> ดีใจมากค่ะ
นะคะ
อีสาน
ขอให้ร่ำให้รวย
อีสานแล้วเลย
ให้
โอ้ยยังเหลือบ่อน
ร่ำรวยคุณทุกวันทุกวัน
เอาเถอะ
ขอบคุณค่ะดิฉันไม่รู้จะพูดอะไรค่ะ
ดีใจจนพูดอะไรไม่ถูกนะคะ
ดีใจพูดอะไรไม่ออกค่ะ
ใช่แล้วนะคะว่าเราโดนเซอร์ไพรส์มากอันนี้นะยังไม่ได้เตรียมมาเลยทุกคนเราไม่รู้เลยว่าจะมีโต๊ะมานะคะ แค่เห็น FC บอกว่าเกริ่นๆมาว่าควรจะมีโต๊ะนั่งกินข้าวนะอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็แบบไม่รู้ว่าจะมีมาจริง ๆนะคะ คืออันเนี้ยเราไม่รู้ชื่อ FC นะคะ เห็นคุณน้าที่ลงมาส่งก็คุณน้าบอกว่า สวัสดีนะคะทุกคนก็ ต้องขอขอบพระคุณ FC นะคะที่แบบว่าซื้อเกือบทุกอย่างมาให้เรานะคะ ครอบครัวเราก็ดีใจมากๆนะคะงั้นก็เดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ8 นาทีกว่าแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ ขอบพระคุณค่ะ